คนมีเงินเห็นแล้วก็มีความสุข อืม กับคนเกลียดคนหนาเห็นนั้นก็มีแต่ความทุกข์ เห็นคนก็มีความสุขแล้วก็เกลียดเขาสร้างเขาแล้วมีแต่มีแต่เจ้าของเป็นทุกข์ไปฟัง
แต่กูเกลียดกูบ่ได้เกลียดคนมีความสุขเดะ กูเกลียดคนที่มีความทุกข์คือมึงตอนนี้ กูบ่ได้เป็นบ้าปานนั้น หรือว่ากูกำลังมีความทุกข์เพราะกูเกลียดคน แต่กูก็คิดว่ากูเกลียดคนกูบ่ กูเกลียดคนบ่ผิดนะ กูเกลียดคนที่สมควรที่สิเกลียดแล้ว แล้วก็กูยินดียินงามกับคนที่มีความสุข และเขาบ่ทำความเดือดร้อนให้ไผมึงอย่าพูดนะว่ามึงไม่ทำความเดือดร้อนให้ใคร มึงทำความเดือดร้อนให้กับ คนในโซเชียลให้เพิ่นมีความรู้สึกที่บ่ดี ให้เพิ่นมีความรู้สึกที่ว่าเอ้าอีนี่กูคือมาคอมเมนต์มึงดีๆมึงคือมาด่ากูจังซี่มึงคือมาด่าพ่อด่าแม่กูจังซี่ เพราะฉะนั้นกูคิดว่า กูมีความสุขที่กูได้เกลียดคนคนหนึ่ง คือมึง
เนี่ยเด้อธรรมะธรรมูเขาบอกนะ
กูฟัง กูรู้ซึ้งถึงธรรมะธัมโมแต่กูแยกแยะธรรมะธัมโมก็คืออยู่ส่วนธรรมะธัมโมแต่โลกทาง กายกายกรรม โลกในความเป็นจริง คือมึงเนี่ย บ่ต้องดึงธรรมะเข้ามาร่วมด้วย มึงมันสมควรที่สิเจอ เจอโลกใบนี้ที่มันน่าจะโหดร้ายกว่านี้สำหรับมึง เพราะว่าปากมึงน่ะบ่ต้องไปดึงดอกธรรมะธัมโมบ่ต้องไล่คนไปฟังธรรมะธัมโมมึงยังบ่ฟังเลยคันมึงฟังมึงต้องเข้าไปในจิตใจมึงบ้าง
ทางนี้บ่ได้ทุกข์ได้ทางนี้อยากด่าขึ้นบ่แม่นหยังดอกด่ามาไปแล้วก็อยากด่าขึ้นแบบนั้น
โอ้นี่แหละนี่แหละคือสงครามที่มันไม่มีวันจบสิ้นมึงคิดว่าด่ามาแบบใดก็ด่าแบบนั้นแหละคอมเมนต์มาแบบใดก็สิคอมเมนต์กลับแบบนั้นแหละก็สิเถียงกลับแบบนั้นแหละนั่นคือมึงสร้างสงครามบ่มีวันจบสิ้นแล้วมึงก็อย่ามาเรียกร้องว่าโดนกระทำโดนลุ่มโดนว่า มึงอย่ามึงอย่าอ่อยมึงอย่าแผ่วนะกูสิบอกให้อีน่าสันตีน
จุดประสงค์นะเออ ยิ่งด่ายิ่งเข้าทางเขาก็เข้าทางกูคือกันบ่ได้ว่าแต่เข้าทางกูมันมันหากินน้ำกูกูก็หากินน้ำมันคือกัน
อะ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 กูบ่ได้มาหากินทางโลกโซเชียลกูบ่ได้มาหากินนำ YouTube คนที่ติดตามกูแม่นสิติดตามแม่นสิคอมเมนต์กูคือคนที่มีอุดมการณ์เดียวกัน คือคือเป้าหมายเดียวกันคือมึง ความเกลียดชังเท่านั้น กิริยาท่าทางสันดานอันสถุนของมึงที่ออกมามึงทำให้คนที่บ่รู้อีโหน่อีเหน่คนที่บ่รู้หัวนอนปลายตีนมึง แล้วมึงก็บ่รู้หัวนอนปลายตีนคนในโลกโซเชียลมึงสามารถให้คนเป็นหมื่นเป็นแสนซังมึงได้ เพราะฉะนั้นมึงอย่าไปมึงอย่ามาออกปากว่าคนอื่นมาหากินนำมึง มึงอย่าคิดสำคัญโตมึงปานนั้นว่ามึงมีความสำคัญสามารถสร้างรายได้ให้คนอื่นมึงอย่าคนที่เขามาประณามมึงแฉมึงทุกมื้อนี้มีแต่ความคิดที่ติดลบกับมึงพร้อมสิเหยียบย่ำมึงเพราะปากมึงเพราะฉะนั้นถ้ามึงคิดว่ามึงสิมาเอาข้อข้อมูลข้อคอมเมนต์ต่างๆในโลกโซเชียลออกมาด่าเพื่อหากินสู้กับพวกโลกโซเชียลอย่าหยุดอย่าแผ่วนะอีหน้าหมูอีส้นตีน
มันก็แฟร์ๆเออบ่แม่นสิให้แต่พวกมันมาหากินนำข่อย เออ เอาคอมเมนต์มาหากินเอ้าก็จะมาเม้นในการกูหากิน เออแม่นมึงเม้นช่องใดกูก็ไปเอามาเว้าคือเก่าเด้ถ้าเว้าถึง
นี่แหละ สันดานมึงไง สันดานมึงไม่แผ่ว ไปเม่นช่องใดกูก็เอามา เบิ่งกูก็เอามาปากกูก็เอามาเว้าหมดละ สมองมึงมีได้แค่นี้ มึงบ่คิดอีหยังที่มันสร้างสรรค์หากินใส่ปากใส่ท้องมึง มึงคิดว่าทางเดียวที่มึงจะได้เงินคือโลกโซเชียล และทางเดียวที่มึงจะสร้างรายได้ให้มึงมากที่สุดก็คือ การสร้างวีรกรรม การสร้างศัตรู การสร้างคอมเมนต์ที่ลบๆจากคนอื่นแล้วเอามาเผยออกจากปากเน่าๆของมึง เพื่อให้คนอื่นได้เห็นกิริยาท่าทางอันสถุนของมึง กูสิบอกให้คนต่างชาติมองมึงเขาก็รู้ว่า attitude มึง ทัศนคติมึง การเป็นอยู่ของมึง ครอบครัว เบื้องหลัง background ของมึงมันเป็นจังใด มึงนี่มึงคิดว่าสิ่งที่มึงทำทุกวันนี้มันดีแล้วหรอ มันใช่แล้วหรอ มันถูกต้องทั้งหมดแล้วหรอ มึงอย่ามาแอว มึงอย่ามาออยว่าโดนกระทำ เพราะมึงบ่คิดที่สิหยุดในสิ่งที่มึงกระทำในทุกวันนี้ มึงสร้างศัตรู มึงสร้างศัตรูด้วยปากเน่าๆของมึง
กูถ้าบ่ว่าถึงกูกูก็บ่เอามาเว้ามันก็เป็นกันกับคน เออ ไปแล้วเด้อพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้ก็ขอโทษขออภัยค่ะว่าบ่ม่วนกันนะขอบคุณผู้เม่นทุกไลค์คือ
มึงเคยเว้าม่วนอยู่ติ มึงเคยเว้าม่วนอยู่ติแต่ขนาดเปิดคลิปมา มึงยังบ่อยากยกมือไหว้ เอฟ ซี มึงเลย หน้าตามึงเปิดเอฟเปิดกล้องขึ้นมาเนี่ย มึงยังเสมือนว่าจำใจทำ จำใจ จำใจอัปโหลดคลิป จำ จำใจอัดวิดีโอ มึงยังบ่มีการให้เกียรติ มึงยังบ่มีสัมมาคารวะบ่มีความอ่อนน้อมถ่อมตน บ่มีคำเว้าจาที่มันสุภาพให้กับ เอฟ ซี มึงเลย มึงอาจจะมีมี เอฟ ซี สองข้างสองฝั่ง ฝั่งหนึ่งอาจจะเกลียดมึง หนึ่งในนั้นคือกู แต่กูไม่ใช่ เอฟ ซี มึงนะ กูไม่ได้ติดตามมึง และกูก็ไม่คิดจะติดตามมึงด้วย ฝั่งที่สองอาจจะเป็น เอฟ ซี ที่อวยมึงหูรับหูรับตาอวยมึง อาจจะอวยมึงด้วยคำคำสั้นๆ ประโยคนึงในคอมเมนต์ แต่ความรู้สึกอาจจะคิดว่าบ่ต่างหยังกับพวกกู เพราะว่ากูคิดว่าความคิดความอ่านคนเฮามันบ่แตกต่างกัน แต่เขาก็อาจจะคิดว่า โอ้ยสมเพชอีนี่มันโดนลุ่มหลาย โอ้ยมีแต่คนซังมัน พิมพ์ให้กำลังใจมันก่อน มึงอย่าเหลิงนะจ๊ะปะตราบใดที่ปากมึงเป็นอย่างนี้นะจ๊ะ มึงจะไม่มีวันจบสิ้น มึงจะไม่มีความสงบสุขในชีวิต มึงจะมีแต่ความวุ่นวาย ไปไหนมึงก็ไปแบบหวาดระแบหวาดระแวงผวา ระวังตัวไว้ดีๆ กูย้ำเสมอว่ามึงอยู่ในที่แจ้ง มึงทำทุกวันนี้ มึงบอกว่ามีแต่คนมาลุม มีแต่คนมาแฉ มีแต่คนมา รอทำลาย มึงยังเจออีกเยอะ เพราะฉะนั้นปากอย่าแผ่ว ไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ มึงต้องเจออีกเยอะ มึงอยู่ในที่แจ้ง กูย้ำคำนี้มากๆเลย มึงอยู่ในที่แจ้ง รถลามึงก็มี ลูกเต้ามึงก็มี แล้วมึงก็บ่แม่นคนในสัญชาติไทยพร้อม เพราะฉะนั้นอย่ามาอวดเก่ง อย่ามาก้าวร้าว อย่ามาแข็งกระด้าง อย่ามาปากดีอยู่แผ่นดินไทยกู มึงระวังตัวไว้ดีๆ อีสารเลว กูยอมทุกข์กับการเกลียดคนอย่างมึง แต่กูมีความสุขทุกครั้งที่กูได้ทำคลิปออกมาประจานมึงให้คนส่วนมากที่เขาไม่เคยเห็น จะได้ดูหนังหน้ามึงว่าอีนี่แหละ ที่กูตามด่ามัน กูสิบอกให้